คลิปนี้ผมจะมาทำการสาธิตการทำ proxy นะ proxy แบบใช้การ์ดแลนใบเดียวนะครับ คือเผื่อองค์กรไหนที่มีระบบ network อยู่แล้วไม่อยากที่จะไปเปลี่ยนเบอร์ ไอ พี ให้กระทบกับ ไอ พี ใน network เดิมนะครับ ก็ใช้การ์ดใบเดียว เดี๋ยวผมจะทำ proxy โดยติดตั้งบนตัว pfSense Firewall นะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปวิดีโอนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ท่านใดต้องการ เรียนด้วยตัวเองโดยผ่านวิดีโอคลิปวิดีโอนะครับ ผมมีคลิปวิดีโอจำหน่ายนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะต้องการเรียน ผ่านออนไลน์นะครับ ผมรับสอนออนไลน์แบบโต้ตอบนะ หรือว่าองค์กรไหนที่ต้องการพัฒนาระบบ หรือว่าแก้ปัญหาระบบ network ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ทีนี้สมมติถ้าองค์กรโดยทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับ มีเบอร์ ไอ พี ในลักษณะนี้นะคือ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ต้องการที่ทำ proxy ใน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 เคสนี้ผมจะเอามาบล็อกตัว Facebook นะครับ ต้องการทำ proxy เพื่อที่จะมาบล็อก เว็บ Facebook นะ ผมก็จะหาเครื่องมาเครื่องนึงนะครับ ก็เป็นเครื่องมือสองก็ได้นะครับ ที่ผมดูที่เว็บมัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ละนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำเป็น proxy นะ ขาเดียวนะครับ มีการ์ดแลนใบเดียวไม่ต้องซื้อการ์ดแลนเพิ่ม เสียบเข้ากับตัวตัวเราเตอร์เดิมที่มีอยู่นะ แล้วผมก็จะตั้ง เบอร์ พี เป็น ดอท หนึ่ง ดอท สาม แล้วกันนะครับ จะต้องตั้งไม่ให้ซ้ำกับตัวเครื่องภายในหรือว่าอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ทีนี้พอเรา ตั้งเบอร์ พี แล้ว Setup Install ตัว pfSense แล้วนะครับ ให้เรา เครื่องภายในนะครับ ให้เราชี้ Gateway มาที่ตัว เบอร์ พี นี้นะ เดิมทีเนี่ยเราชี้มาที่นี่นะครับ ก็ให้เราชี้ Gateway ทุกเครื่องเลยมาที่ proxy นะครับ คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท สาม นะครับ แล้วตัว proxy เองเนี่ย ชี้ gateway เข้าไปยังตัวเราเตอร์นะครับ ส่วนตัว เราเตอร์เองตรงนี้นะครับ จะต้องบล็อกการ access จากเครื่องภายในองค์กรนะครับ โดยที่เราใช้ firewall ของตัวเราเตอร์บล็อก MAC address นะครับ คือจะอนุญาตให้เฉพาะตัว MAC address ที่เป็นของ proxy ตัวนี้นะครับ เข้าไป access เท่านั้นนะ ส่วน MAC address เครื่องอื่นนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปนะ ผมก็จะอ้างอิง network ตามนี้นะครับ ก็คือเครื่องลูกชี้ gateway ไปยังเบอร์ ไอ พี หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท สาม นะครับ แล้วตัว ดอท สาม เองนะชี้ gateway ไปยังตัวเราเตอร์นะ ตัวเราเตอร์เองก็ไปบล็อก MAC address ไปบล็อก MAC address เครื่องทุกเครื่องเลยนะครับ ก็อนุญาตให้เฉพาะ MAC address ของตัว proxy เท่านั้นที่เข้าใช้งานตัวเราเตอร์นะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พวก user นะครับ มันจะไป config gateway แล้วกระโดดข้ามตัว proxy ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ผมเข้าตัว pfSense แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูดูค่าเบื้องต้นก่อน อันนี้มีอยู่ขาเดียวนะครับ คือการ์ดแวนขาเดียว คลิกเข้าไปตรงนี้เลยก็ได้ เป็นเบอร์ ไอ พี ดอท สาม แล้วก็ชี้ไปยังที่ตัวตัวเราเตอร์นะครับ ส่วน Firewall Rule ผมไปอนุญาตให้เข้าออกได้หมดก่อน add rule เข้าไป อ่าทีนี้เบื้องต้นก็เรียบร้อยแล้ว นี้ไป install package ที่ชื่อว่า squid นะครับ เป็นตัว proxy นะ พิมพ์เข้าไปว่า squid search เลือกตัวนี้นะครับ คลิก install confirm รอสักครู่นะครับ อ่า success แล้วนะครับ คือเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็มาดูที่ตัว Service มันก็จะเห็นว่าตัว Squid Proxy ปรากฏขึ้นมานะครับ ตอนแรกคือไป local cache ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ไปกด save นะ ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้ ก็มันจะ config ไม่ได้ในเมนูอื่นนะครับ จากนั้นไปที่ general ผมไปติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วผมเลือก interface เป็น แวน แล้วมีขาเรามีขาเดียวอยู่แล้ว ใช้พอร์ตสามหนึ่งสองแปดนะ เป็นค่า default หรือว่าเราจะกำหนดพอร์ตอื่นก็ได้ที่ไม่ให้ชน ไม่ให้ชนกับพอร์ตที่เราใช้งาน ตัวนี้ทำเป็น transparent นะครับ ก็ให้มันวิ่งผ่านไปเลย โดยไม่ต้อง authent user ก็ติ๊กตรง interface เก็บ log ไว้ด้วย จากนั้นก็ save ครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ เอ ซี แอล ก็ไประบุไม่ต้องระบุก็ได้นะครับ แต่ว่าสมมติถ้ามันข้าม network กันก็ต้องระบุ เอาผมระบุไปก่อนแล้วกัน network ที่เราจะอนุญาตให้ใช้งาน ถ้ามีหลาย network ก็ระบุเข้าไปในนี้เลย ส่วนจะบล็อกอะไรก็ผมจะบล็อก Facebook อันนี้ผมทำแค่ transparent เป็น เอช ที ที พี นะครับ ซึ่งถ้าบางคนที่พิมพ์พิมพ์ก็ไป Facebook ตรงๆเลย มันก็จะบล็อกเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดพิมพ์บน Google แล้วคลิกลิงก์ไป เอช ที ที พี เอส เนี่ย อันนี้มันยังไม่บล็อกนะครับ มันก็จะต้องไปเพิ่มในการทำ proxy บน เอช ที ที พี เอส ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมสาธิตตรงนี้ก่อนนะก็ระบุสามตัวนี้นะครับ แล้วก็ save อ่า status ลองไป restart นะ อ่าทีนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ไปทำที่ตัวเครื่องลูกนะครับ ก็ให้ไปชี้เบราว์เซอร์มายังพอร์ตสามหนึ่งสองแปดนะผมเอา service ขึ้นหน้า dashboard ด้วย ทีนี้เดี๋ยวกลับไปที่เครื่องเครื่อง user นะครับ มากำหนดเบอร์ ไอ พี ให้วิ่งไปตัว proxy นี่ผม ดอทสิบ ดอทสอง แล้วกันนะครับ โอ้ โทษที มันอยู่วงเดียวกัน ดอทหนึ่ง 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 ดอทเก้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ชี้ไปยังที่ proxy คือ ดอทหนึ่ง ดอทสาม นะ โดยปกติมันก็จะชี้ไปยิ่งที่ตัวเราเตอร์เลยคือ ดอทหนึ่ง ดอทหนึ่ง อ่า ทีนี้เราจะต้องไปกำหนดที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ จริงๆไม่กำหนดก็ได้นะ แต่ถ้าจะให้มันวิ่งผ่านชัวร์ๆเลย เอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ไปกำหนดด้วย จะไปที่ Option นี่ผมใช้ Firefox นะครับ พิมพ์ว่า proxy แล้วก็ไปเซต ติ๊ก manual นะครับ ก็ระบุเป็นเบอร์ของตัว proxy แล้วก็ระบุพอร์ตนะครับ จะใช้ทุก service ก็ได้ หรือว่าจะใช้เฉพาะ เอช ที ที พี ถ้าติ๊กนี้ก็คือทุกทุก service นะ ผมใช้เฉพาะ เอช ที ที พี นะครับลองเข้าเว็บดูอ่า เข้าได้ตามปกติแล้ว เออ เดี๋ยวตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น ดี เอ็น เอส ของตัว Google ก่อนนะ ตอนแรกผมเซตเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด หนึ่ง สาม นะครับ อ่า ตอนนี้ เครื่องของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าเน็ตโดยวิ่งผ่านตัว proxy ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งผ่าน proxy จริงๆหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราไปที่ตัว pfSense นะ แต่ไปที่ Service นะครับ ไปที่ Service แล้วก็ Squid Proxy ไปที่ Real Time นะครับ ผมเข้าลองเข้าพันทิป Market แล้วกันนะครับ ลองดูว่ามันมาไหมอ่าเห็นไหมพันทิปมาร์เก็ตเห็นไหมมันเข้ามาละอ่าทีนี้อ่าให้เราไปเซตค่าตัวตัว proxy ด้วยนะครับ เพราะว่าเราให้เราไปบังคับเลยว่าให้มันวิ่งผ่านพอร์ตนะ ครับ อันนี้ผมใช้ของ Firefox นะ ไปที่ Option ไป Option ของ Firefox นะครับ แล้วไปที่ Network Proxy เอาอันนี้ผมบังคับไว้ละ อันนี้คือจะบังคับเลยนะครับ ว่าให้มันวิ่งผ่านพอร์ตเท่านั้น นี่ผมจะลองเอ่อเข้าตัว Facebook นะครับ ผมเข้าไปตรงๆแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะถูก ถูกตัว proxy บล็อกเอาไว้ละนะครับนะอันนี้คือเป็นการติดตั้ง proxy แบบขาเดียวนะ แล้วก็ใช้ในการบล็อก บล็อกตัว Facebook YouTube ก็บล็อกได้นะครับลองนำไปประยุกต์กันดูที่ผมบอกตอนแรกนะ ว่าตรงตัวนี้ผมบล็อก เอช ที ที พี นะครับสมมติถ้าเราเข้าเว็บ เอช ที ที พี อย่าง Facebook มี เอช ที ที พี มันก็จะสามารถบล็อกได้นะถ้าท่านใดเข้าไป เอช ที ที พี เอส เลยเนี่ย มันจะบล็อกยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปทำในส่วนของ เอช ที ที พี เอส ต่อนะก็คือส่วน ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะก็คือทำทำต่อในส่วนนี้ก็สามารถที่จะบล็อกทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ได้นะครับ อันนี้ผมสาธิตในการบล็อก เอช ที ที พี ธรรมดาไปก่อนนะครับก่อนจบคลิปนะครับ ท่านใดที่สนใจวิดีโอ training นะครับ เรียนรู้ผ่านตัวคลิปวิดีโอนะครับ ก็หรือต้องการที่จะเรียนออนไลน์นะครับ ผมรับสอนออนไลน์แบบโต้ตอบด้วย หรือว่าจะต้องการที่จะแก้แก้ปัญหาระบบ Network System Implement ระบบใหม่นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดที่ the config dot me ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ